สัมภาษณ์อะไรหนูคะ
เป็นยังไงบ้างครับในการมาซอยกว้างซอยแคบในวันนี้
เรายังไม่ได้ทานอะไรเลยค่ะเลี้ยงหน่อยสิคะ
วันนี้รายการ jeajay มาจากนนท์จะพาไปท่องเที่ยวเมืองแพนด้าเฉิงตู ประเทศจีนไปลุยกันเลย
ความน่าเที่ยวอย่างหนึ่งของการมาเที่ยวจีนก็คือโรงแรมใช่ไหมห้องพักเขาจะดีมากๆเลยเดี๋ยวมาดูความอลังการของโรงแรมคืนนี้กันนะครับโอ้โหมีความไม่มีความม่านอัตโนมัติด้วยนะจ๊ะท่านฮองเฮาท่านชอบห้องนี้ไหมฝ่าบาทท่านต้องชอบห้องนี้แน่ๆเลยนะห้องน้ำที่แยกกันแบบนี้ด้วยนี่คือ shower room นะเตียงในคืนนี้ก็เป็นเตียงแบบห้าฟุตนะเตียงเดี่ยวห้องเต้ต้องชอบแน่ๆเลยใช่ไหมคะน่าอยู่น่าพักน่านอนพร้อมนอนแล้วเพราะวันนี้เดินเดินเยอะมากๆวันนี้เดินประมาณโอ้โหหมื่นเก้าทั้งที่นั่งรถประมาณหกชั่วโมงแต่ก็เดินเป็นหมื่นเก้าเพราะอะไรเพราะว่าสถานที่แต่ละที่ที่เราไปมันก็คือเดินฉ่ำอยู่ประมาณหนึ่งเลยแล้วก็สวยมากคุ้มค่าที่ควรจะมานะครับทริปสี่ดารุณีจิ๋วใจโกนะก็สำหรับคืนนี้เราขอตัวไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันความสวยรอเราอยู่นะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานปี้เผิงโกนะครับผมได้วิวบรรยากาศแบบนิวซีแลนด์เลยนะครับตอนนี้อากาศก็ไม่ได้หนาวมากนะครับประมาณอุณหภูมิกลางๆนะครับผมวิวสวยมากๆครับใครที่มาเที่ยวก็ลองมาเที่ยวที่นี่ดูนะครับผมครับถ่ายรูปก็สวยตรงนี้นะครับจะพามาดูหิมะนะครับผมหิมะจริงๆด้วยตอนนี้ขณะที่เรายืนอยู่นะครับอุณหภูมิก็แปดองศาเลยนะครับที่นี่ก็จะมีผู้คนมากมายนะครับเอาโดรนมาถ่ายนะครับบางคนก็ถ่ายรูปบางคนก็เอามาไลฟ์สดนะครับได้บรรยากาศสุดๆกันไปเลยนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับตรงทะเลสาบนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นธารน้ำแข็งอยู่เลยนะครับโหหิมะลื่นมากเลยนะครับตอนนี้แล้วก็อยู่ที่จิ๋วจ้ายโกวแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูธรรมชาติในอุทยานนะครับผมเป็นทะเลสาบนะครับที่สวยงามแล้วก็ธรรมชาติต่างๆนะครับตรงนี้เราจะเข้าไปตรงอุทยานนะครับเดี๋ยวจะพาชมทางเข้านะครับผมดูทันสมัยมากดูแบบเหมือนห้างเลยนะครับไฮโซมากเนี่ยครับเขาทำแบบเหมือนกับอ่าสนามบิน จุดแรกที่เราเข้ามาก็จะเป็นทะเลสาบยาวนะครับ มีความยาวประมาณ เจ็ดจุดแปด เมตรนะครับผม แล้วก็มีความลึกประมาณ หนึ่งร้อยสาม เมตรนะครับผม เป็นทะเลสาบที่สวยงามนะครับ เปรียบเสมือนมรกตที่ล้อมรอบด้วยภูเขาเลยนะครับ ทะเลสาบห้าสีเกิดจากความลึกตื้นและแสงกระทบกับน้ำนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทะเลสาบนกยูงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความสวยงามนะครับ ซึ่งนี่ก็คือน้ำตกธารไข่มุกนั่นเองนะครับ ลักษณะของน้ำตกนี้ก็คือไหลลงมาเป็นชั้นๆ เหมือนกับสายของไข่มุกที่เปล่งประกายที่สวยงาม มาชมเมืองโบราณนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าบ้านเมืองแบบ original ของประเทศจีนเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนี่ครับ ตรงนี้ครับในเมืองโบราณอยู่ตรงนี้เลย ตอนนี้นะครับเราก็จะนั่งรถไฟความเร็วสูงทะลุมิติเข้าไปในเมืองเฉิงตูกันแล้วนะครับ ทะลุมิติมาถึงแล้วไวมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเฉิงตูนะครับ เขาก็จะแบ่งเป็นซอยกว้างกับซอยแคบนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยกว้าง เขาบอกว่าซอยกว้างก็คือเป็นซอยของคนรวยนะครับ แล้วก็ซอยแคบก็จะเป็นซอยของคนที่แบบอีกฐานะหนึ่งครับ ตอนนี้ก็จะเป็นซอยแคบนะครับ ที่เมื่อกี้บอก ก็จะมีของขายเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่อาหารที่นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าพวกมันฝรั่งหรือว่าพวกแป้งแป้งหรือไม่ก็หม่าล่าต่างๆครับ ที่ขึ้นชื่อที่นี่
ของเขาแบบน่ากินมากมามาสนใจเต้าหู้เหม็นน่ะเต้าหู้เหม็นดูหน้าตาน่ากินนะไม่เหม็นไม่เห็นเหม็นอย่างนี้เขาพูดเหม็นเลย
จะสัมภาษณ์อะไรหนูคะ
เป็นยังไงบ้างครับในการมาซอยกว้างซอยแคบในวันนี้
เรายังไม่ได้ทานอะไรเลยค่ะ เลี้ยงหน่อยสิคะ
กินอย่างเดียวค่ะ แต่ไม่ได้ของฝากค่ะ
อยากกินเบียร์ไหมครับ
เบียร์เหรอคะ คืนนี้ได้เลยค่ะ เจอกัน
มาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนาะตอนนี้แบบเจริญหูเจริญตามมากๆ ตอนนั้นก็คือเจริญมากแล้วนะ ตอนนี้ก็คือแบบอะไรใหม่ๆเยอะขึ้นมากๆร้านเยอะมากๆ แล้วก็ ความคึกคักคือยังคงเหมือนเดิม ตอนนั้นก็คนเยอะ ตอนนี้ก็คนเยอะ คือมันเป็นที่ที่คนต้องมา มันเหมือนเขาเรียกอะไรนะ มันเหมือนกับเอ่อ ตลาดโอเมโยโกะของญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คที่เวลามาเฉิงตูถ้าไม่ได้มาที่นี่ถือว่าคุณไม่ได้มานะจ๊ะ ก็ ใครที่อยากจะแบบมาเที่ยวเฉิงตูตอนนี้ก็งบถูกมากเลยนะ ก็สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ โอ้สวยดี สุดถูกใจ
ก็จะเป็นแบบเมืองที่เขา มีเอกลักษณ์ก็คือแบบสัตว์ที่เรียกว่าแพนด้าครับผม ก็จะมีของฝากมากมายที่เป็นแบบรูปแพนด้านะครับเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นตึกน้ำพุไม้ไผ่นะครับ เข้ามาในเมืองเฉิงตูเนี่ยรู้เลยว่าตอนกลางคืนเนี่ยประเทศจีนเป็นประเทศที่เปิดแสงสีเสียงได้อลังการมากเลยครับ ดูไฮซงไฮซอติดแกรมสุดๆครับ ตรงนี้ก็เป็นวัดต้าสือของประเทศจีนนะครับ มีอายุมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ปีนะครับผม ซึ่งตัวอาคารและศิลปะยังคงความสวยงามอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้เราอยู่ใจกลางของเมืองเฉิงตูนะครับผม แบบมันคล้ายๆกับบ้านเราครับที่เป็นแถวสยามสแควร์แถววันแบงคอกเมื่อเสาร์อาทิตย์ก็จะมีแบบวัยรุ่นมาเดินเยอะมากเลยครับผม นี่คือตลาดหลัวไต่นะครับผมถึงแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะเหมือนกับบ้านเราครับตลาดอยุธยาอะไรเงี้ย ก็จะมีคนแบบมากมาย มาช้อปปิ้งซื้อของ ในตลาดก็จะมีชุดโบราณให้เช่านะครับสำหรับถ่ายรูปกับสถานที่นะครับ จะมีนะวัยรุ่นแบบเยอะมากเลยครับ แต่งตัวชุดโบราณ ถ่ายรูปนะครับอย่างเท่เลยครับผม ลองมาเช่าชุดถ่ายดูนะครับ และนี่ก็คือทริปดินแดนมังกรเฉิงตูประเทศจีน ทริปหน้าจะเป็นยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ